ลวกหมึกแล้วนะคะ หั่นแล้วนะคะไส้ทาโกยากินะจ๊ะ ลวกแล้วก็เอาล้างหลายๆน้ำแล้วมากรองนะคะ นี่นะคะไส้ทาโกยากิล้างให้สะอาดขาวหลายรอบนะจ๊ะ ไส้ทาโกยากินะ โอ้ยสมัยก่อนเราอยู่กรุงเทพเราทำเยอะมากนะคะทำเนาะส่งหลายร้านหลายที่นะคะ ทำสั่งทีที่เยอะมากนะคะ นี่นะคะเรากำลังทำลวกไส้นะคะไส้ทาโกะนะจ๊ะ จะมี2 วันนะขายนะคะ วันที่11แล้วก็12เอ้ย12และ13นะคะงานที่สวนตุงเทศบาลนครเชียงรายนะคะ ก็จัดงานวันแม่ที่นั่นด้วยแล้วก็จะน่าจะเป็นการลองหรือเปล่าหรือว่าจัดครั้งเดียวหรือว่าลองไม่รู้นะวันอาทิตย์นะคะแต่นี่ก็มีคนม่วนด้วยอะเนาะ ค่ะแต่สวนตุงนี่คนจะเยอะนะยังไงอันตรงที่ถนนคนเดินมันเป็นชุมชนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะมันจะขายดีนะคะถ้าจัดวันอาทิตย์หรือว่ายังไงเขากำลังจัดนะเห็นนะชื่ออะไรนะชื่ออะไรสักอย่างนี่แหละนะคะ น่าจะนะคะเทศบาลนครเชียงราย นะคะก็ มีแนวคิดพัฒนาไปเรื่อยๆนะคะเนาะ ของผู้บริหารนะ ใส่นะคะใส่ทาโกะนะจ๊ะเรียบร้อยนะคะหมึกนะคะ ปูอัดนะคะ นี่นะคะปูอัดนะจ๊ะ ไส้กรอกไก่ปลาหมึกนะคะนี่นะคะไส้กรอกไก่อร่อยนะคะไส้กรอกหนังไก่นะคะปลาหมึกนะคะเดี๋ยวเราก็จะเก็บแช่ตู้นะคะ นี่นะคะ FC ล้างคราวที่ใสสะอาดแล้วนะคะ นี่ ก็ทำนะคะหั่นนะคะมัดใส่ตู้นะคะนี่นะคะลูกละ5 บาทลูกละ5 บาทนะคะเนาะ นี่ก็ได้เยอะอยู่นะ ถ้าไม่พอก็ซื้อเพิ่มนะคะ เราไม่ขายทีละ20นะขาย30 6ลูกนะคะ9ลูก40นะ ส่วนมากก็กล่อง40เนาะขายดีมากนะคะ30 40นะคะไส้รวมก็รวมแบบนี้แล้วนะคะ <laughs> ปลาหมึกนะคะปูอัดนะคะไส้กรอกไก่นะคะ ขายดีนะคะเนาะถามว่านะคะเมื่อก่อนเรายังไม่มีงานอื่นไม่มีเมื่อก่อนแอดทำคลิปฟรีนอย่างเดียวพอลูกมาขายทาโกยากินะคะสมัยก่อนลูกทำงานอยู่กับผ่านทะเลเนาะตามห้างนะคะ ก็เลยมานะคะก็เลยมาขายนะคะทาโกยากินะคะ ก็เปิดที่ห้างเชียงใหม่ตั้ง8 สาขานู่นนะคะ ห้างนะคะเมย่านะคะวังนิมานเมย่านี่บือหนึ่งบือสี่นะคะเซ็นทรัลแอร์พอร์ตนะคะ เซ็นทรัลแอร์พอร์ตตอนนี้ยังมี1 สาขาแล้วก็โลตัสคำเที่ยงนะคะ บิ๊กซีหางดงนะคะ อะไรกำแพงดินนะคะหลายที่มากนะคะ เราขายมาก่อนนะงานแนบงานอะไรนะคะที่มีหญ้าลูกละ10 บาทนะคะ ลูกละ10 บาทนั่นแหละมันเป็นตอนโคนี่แหละตอนโคแล้วก็ตอนอันนี้อีกนะคะเนาะ ค่ะตอนโคแล้วก็ตอนมีโคแล้วก็ฝุ่นนะคะ PM อีกนะที่มันทำให้เก็บใส่ตู้ก่อนนะคะ FC นะคะเก็บใส่ตู้นะคะตู้ข้างบนนี่แหละนะคะตู้ข้างล่างก็ว่างอยู่นะคะตู้บนบ้านนี่แหละ มันขายดีมากนะคะถือว่ามันเป็นทางทำมาหากินนะคะเนาะอีกทางหนึ่งนะคะ หลายคนบอกว่าดูถูกนะบางคนที่เข้ามาคอมเมนต์นะบอกว่าขายทาโกยากิทาโกยากิแอดหอมนะคะสามารถนะคะ สร้างเงินให้เยอะมากนะคะ ถามว่าขายที่นี่นะคะ ได้ทีก็นะเยอะนะคะ <laughs> ขี้หมูขี้หมาก็นะคะ ได้หลายพันอยู่นะคะ ขายเสาไหนนะคะเนาะมันก็เป็นเงินที่เราหาได้ง่ายนะคะได้เงินสดๆนะคะ ก็ขอบคุณ FC นะคะเขาบอกว่าอย่าอายทำกินอย่าหมิ่นเงินน้อยอย่าคอยวาสนานี่คือคำพูดของแอดหอมนะคะมีสลึงพึงบรรจบให้ครบบาทอย่าได้ขาดสิ่งของต้องประสงค์มีน้อยใช้น้อยค่อยบรรจงอย่าใจลงมากจะยากนานนะคะแอดหอมจะไม่เคยลืมเลยนะคะไม่เคยลืมนะคะที่คติที่เราจำมาตลอดนะคะ ถามว่าวันนี้นะคะถ้าเรานะคะไม่ลืมนะคะว่าเรามายังไงนะคะ เราก็จะไม่กลับไปเป็นเหมือนที่เรายังไม่มีอะไรนะคะเนาะแอดหอมอะทำทุกอาชีพที่ได้เงินนะคะ <laughs> ที่ได้เงินที่ทำให้เราได้เงินนะคะอาชีพสุจริตนะคะเพราะเราเริ่มต้นมาจากเราไม่มีอะไรนะคะ แต่วันนี้เราก้าวมาไกลจากจุดเดิมแต่เราไม่ลืมนะคะยิ่งถนนคนเดินมันได้ยากมากที่ประจำนะคะแอดมีที่ประจำก็โอ้โหนะคะ ก็ว่าบุญแล้วนะคะ เอาเสียงข้างบนนะคะยัดไว้นะคะเก็บไว้ก่อนที่จริงมีตู้แช่เย็นที่บ้านลูกแล้วมีตู้เย็นอยู่ข้างล่างอีกนะคะขอบคุณมากๆขอบคุณกำลังใจนะคะที่ FC มีให้นะคะขอบคุณทุกท่านนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะอัดน้ำแข็งไว้ก่อนนะคะเนาะวันเสาร์นะคะที่เรียกว่าโอ้นะเดี๋ยวลองดูก่อน จะได้ตื่นทันไวไหมนะคะไปร่วมงานนะคะ ไปเยี่ยมนะคะวันแม่ไม่ได้ไปตั้งนานแล้วนะคะเนาะแต่ไม่รู้ว่าเวลาเราไปโน่นก็ กลับมามันกลัวรถติดไม่ติดเท่าไหร่หรอกบางพานนะแต่เรารถก็จอดที่ง่ายๆนะคะขอบคุณมากๆ